ทายภาพตัวการ์ตูนตอนเด็ก เดี๋ยวรู้กัน คนแรกครับ
อืม
อืมชัดเจนขนาดนี้
โอ้เห็นแล้วมันคอก็รู้แล้วว่าใครเนี่ย
อืม อ่าใครครับ
อืมมิกาสะ
มิกาสะ
อืมมิกาสะ
อ๋อมิกาสะ Attack on Titan
มัน ใช่ชัวร์ชัวร์
ไม่ใจนะ โอเคถูกต้องครับอ๋อหนึ่งครับแล้วข้อสองครับ
อืมแต่นึกไม่ออกอ่ะ
อืม
นึกไม่ออกเลย
ยอมยอมได้นะ
อืมลอง
โอเคยอมนะ
ไปเลยดิ
อิปโปครับอ๋อเป็นการ์ตูนต่อยมวยอ่า อ่าคนนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้
หน้าตาน่ารักกันด้วย
ไม่เปลี่ยนเลยเอ่อโนบิตะโนบิตะ
อ่า ฮะ โนบิตะ
อ่ะ
จากอะไรการ์ตูนเรื่องอะไร
โดราเอมอน
โดเรมอน
อืม
มั่นใจนะน่ารักขนาดนี้เนี่ยโนบิตะ
มั่นใจ ใช่ใช่
โอเคโอเค ถูกต้องครับอ๋อต่อไปคนที่สี่ครับ
อืม คนที่สี่
อืมหัวแบบนี้เนี่ยโอ้โหการ์ตูนดังเลยด้วยใครครับ
อืม หน้าเหมือนพ่อขนาดนี้เนี่ย
อ่า
อืมตัวเทน
จากเรื่อง
แล้วก็บอล
หนัง ถูกต้องครับโอ้โหข้อสุดท้าย
อื
อ่าได้สามข้อแล้ว
ม ข้อสุดท้ายเหรอ
อ่าไปอะไรข้อนี้ได้สี่คะแนนนะอืมอ่า
อืม ต้องดูที่ตาแล้วแหละ
อ่าดูหน้าตาน่าสงสารนะขอบตาเล็กผมไม่ค่อยได้นอน <laughs> อ่า
ตาหวานเถอะตาหวานเดิมโจรูโน่
อ่า อ่ะ
โจรูโน่
เดโนจากเรื่อง
โจโจ้
โจโจ้ ตอนเด็กนะชัวร์นะ
นะ ตัว
ถูกต้องครับได้สี่ข้อครับขอบคุณมาก
เอ๊